ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ โดยเฉพาะในช่วงนี้อาตมาก็กำลังนำธรรมะว่าด้วยอริยสัจสี่ในทุกขอริยสัจนะ ว่า ความทุกข์ ของการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย มีมากมายขนาดไหนโดยใช้หัวข้อว่าชาติปิทุกขาเป็นส่วนมากนะ แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์โยมญาติโยมที่ติดตามรับฟังอยู่เป็นประจำ เขาคงจะพอนึกภาพออกว่าการเวียนว่ายตายเกิดนั้น เป็นอย่างไรโยม อาตมาอยากจะ นำธรรมะที่ว่าด้วยการเกิด ในอีกสูตรหนึ่งซึ่ง เป็นการสนับสนุน ว่าความเกิดเป็นทุกข์นะโดยนำคำสอนของพระพุทธเจ้าในพระสูตร ต่างๆเนี่ยนำมาอ่านให้ญาติโยมได้ฟัง วันนี้อาตมาเลือกเอา จากมหาสีหนาทสูตรนะโยมนะเป็นการเปล่งสีหนาทของพระพุทธเจ้า ซึ่งพระสูตรสูตรนี้เป็นการแสดงพุทธคุณโดยพิสดารมากพอสมควรโยมอยู่ใน พระสุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสเล่มที่สิบแปดนะโยมนะ ภาคหนึ่งเล่มหนึ่งภาคสอง อาตมาเลือกเอาหน้าที่สี่สิบหกเลยเพราะว่าในตอนต้นนั้นจะเป็นการพรรณนาคุณของพระพุทธเจ้า ซึ่งก็อาจจะไม่ไม่เกี่ยวเนื่องด้วย เรื่องของ ความทุกข์ที่เป็นชาติปิทุกขาที่อาตมาตั้งใจนะอาตมาเลยเลือกเอาตรงจุดนี้เลย ที่พระองค์ทรงแสดง ถึงคุณของพระองค์ที่ทรงมีปัญญารู้แจ้งเห็นแจ้งในการเวียนว่ายตายเกิด ของวัฏสงสาร เรื่องของกำเนิดสี่โยม กำเนิดสี่ที่ญาติโยม เคยฟังไป อาตมาเคยพูดให้โยมฟังบ้างแล้วนะเรื่องกำเนิดสี่คติห้าวิญญาณถีติเจ็ดสัตวาสเก้าเนี่ย ซึ่งก็เป็นไวยพจน์ของวัฏสงสาร วัฏสงสารสาเศษภูมินั่นเองกำเนิดสี่มีอะไรบ้างโยม โยมพอจะจำได้ไหม โยมลองนึกดูนะเอาหนึ่ง หนึ่งคืออะไรหนึ่งก็อัณฑชะกำเนิดสองชลาภูชะสามสังเสทชะแล้วก็สี่โอปปาติกะกำเนิดนะ อันนี้เรียกว่ากำเนิดสี่ที่เราเกิดเป็น มนุษย์บ้างเกิดเป็นเทวดาบ้างเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายหรือว่าสัตว์เดรัจฉานบ้างก็จะอยู่ในการเกิด อย่างใดอย่างหนึ่งในสี่อย่างนี้แหละโยมเนี่ย คือเกิดในไข่เกิดในครรภ์เกิดในเท่าใคร แล้วก็เกิดเป็นโอปปาติกะโตทันที ข้อความตรงนี้จะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ลองติดตามรับฟังดูนะ ว่าด้วยกำเนิดสี่ พระองค์ได้ทรงตรัสกับท่านพระสารีบุตรนะว่าดูก่อนสารีบุตร กำเนิดสี่ประการเหล่านี้แลสี่ประการเป็นไฉนคืออัณฑชะกำเนิด ที่เกิดในไข่โยม ชลาภุชะกำเนิดเกิดในครรภ์นะสังเสทชะกำเนิดเกิดในเถ้าไคลยางเหนียวหรือว่าน้ำคลำโยม โอปปาติกะกำเนิด อันนี้ผุดเกิดโตทันทีนะ ดูก่อนสารีบุตร ก็อัณฑชะกำเนิดเป็นไฉน สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ใดชำแรกเปลือกแห่งฟองเกิดนี้เราเรียกว่าอัณฑชะกำเนิด ดูก่อนภิกษุอ่ะดูก่อนสารีบุตรชราภุชะกำเนิดเป็นไฉนสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดชำแรกไส้คือมดลูก เกิดนี้เราเรียกว่าชราภุชะกำเนิด ดูก่อนสารีบุตรสังเสทชะกำเนิดเป็นไฉน สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นใด ย่อมเกิดในปลาเน่า ในซากศพเน่า ในขนมบูด หรือในน้ำครำ ในเถ้าไคลของสกปรกนะ นี้เราเรียกว่าสังเสทชะ กำเนิด ดูก่อนสารีบุตรโอปปาติกะกำเนิดเป็นไฉน เทวดาสัตว์นรก มนุษย์บางจำพวกและเปรตบางจำพวก นี้เราเรียกว่าโอปปาติกะกำเนิด มนุษย์บางจำพวกนี้คือมนุษย์ต้นกัปนะโยมนะมนุษย์ต้นกัปนี่ อ่าก็จะเกิดโดยที่ไม่ต้องอาศัยพ่อแม่นะโยมนะ หรือในปัจจุบันนี้สมัยพุทธกาลก็มีอยู่คนหนึ่งนะที่ที่ที่เป็นตัวอย่าง คือนางอัมพปาลีวัน นางอัมพปาลีวันเนี่ยเป็นอุปาติกะ กำเนิดที่โคนต้นมะม่วงนะโยมนะไม่ต้องอาศัยพ่อแม่โยม อันนี้ก็เป็นเรื่องของ กฎแห่งกรรมที่จัดสรรนะโยม แล้วก็ เปรตบางจำพวก ที่เรียกว่าเป็น อ่าโอปปาติกะกำเนิดนะโยม นะ แล้วก็พวกสัตว์นรกนะสัตว์นรกจะเป็นโอปปาติกะกำเนิด นี้เราเรียกว่าโอปปาติกะกำเนิดดูก่อนสารีบุตร กำเนิดสี่ประการเหล่านี้แล ในบรรดาวัฏฏะสงสารที่เราเวียนว่ายตายเกิดมานับภพชาติไม่ถ้วนนะโยมนะ แต่เกิดกี่กับกี่กันหรือนับกับนับกันไม่ได้เนี่ยเราก็จะเกิดในกำเนิดสี่นี้แหละ อย่างใดอย่างหนึ่ง ดูก่อนสารีบุตรผู้ใดแลพึงว่าซึ่งเราผู้รู้อยู่อย่างนี้ ผู้เห็นอยู่อย่างนี้ว่า ธรรมอันยิ่งของมนุษย์ ที่เป็นญาณทัศนะอันวิเศษพอแก่ความเป็นอริยะของพระ สมณโคดมไม่มี พระสมณโคดมทรงแสดงธรรมที่ ประมวลมาด้วยความตรึกคือไม่เชื่อพระปัญญาของพระพุทธเจ้านะโยมนะ ที่ไตร่ตรองด้วยการค้นคิดคือหาว่าพระองค์นี่ตรึกเอาเองคิดเอาเอง แจ่มแจ้งได้เองดูก่อนสารีบุตรผู้นั้นไม่ละวาจานั้นเสีย ไม่ละความคิดนั้นเสีย ไม่สละคืนทิฏฐินั้นเสีย ก็เที่ยงแท้ที่จะตกนรกอืมโยมคนบางคนที่ไปกล่าวตู่พระพุทธเจ้านะว่า โอปปาติกะไม่มีหรอกสัตว์ที่เกิดโดยไม่ต้องอาศัยพ่อแม่จะมีได้อย่างไร เช่นไม่เชื่อว่าเทวดามีนะไม่เชื่อว่าสัตว์นรกมีโยม กลุ่มคนประเภทนี้ชื่อว่ากล่าวตรู กล่าวตู่พระพุทธเจ้านะโยมนะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้กำเนิดเหล่านี้เนี่ย พระองค์ทรงรู้ยิ่งเห็นเองด้วยพระปัญญาด้วยญาณ ทัศนะอันวิเศษของพระองค์โยมเนี่ย ใครที่มากล่าวตู่เนี่ย ถ้าไม่ละวาจานั้นนะ ไปบอกว่าสัตว์ นรกไม่มีสวรรค์ไม่มีเนี่ยมีแต่นรก นรกสวรรค์ในอกนรกในใจนะ สวรรค์จริงนรกจริง ไม่มีถ้าไม่ละวาจานั้นเสียโยมฟังไว้นะ ไม่ละความคิดนั้นเสียไม่สละคืนทิฏฐินั้นเสียเนี่ยก็เที่ยงแท้ที่จะตกนรกโยม อาตมาเคยพูดเสมอว่า ถ้านรกไม่มีจริงก็เอาไปเผาทิ้งให้หมดเลยนะพระไตรปิฎกเนี่ยเชื่อถือไม่ได้เลยนะ ถ้าบอกว่านรกสวรรค์ไม่มี เพราะแทบจะทุกเล่มโยมจะกล่าวถึงภพภูมิ สามสิบเอ็ดจะกล่าวถึงนรกสวรรค์เนี่ย จะมีแทบจะทุกที่ หมายว่า แทบจะทุกเล่มโยมจะกล่าวถึงการเวียนว่ายตายเกิดเอาไว้เนี่ย อืมถ้าเราไม่เชื่อว่านรกมีสวรรค์มีนี่ก็ ไม่รู้จัก ไปอ่านพระไตรปิฎกหน้าไหนแล้วโยม อาตมาจึงมักจะพูดว่าถ้านรกสวรรค์ไม่มีก็ เอาไปเผาทิ้งให้หมดเลยนะพระไตรปิฎกเชื่อถือไม่ได้ว่างั้นเถอะโยม แต่นี่พระดำรัสของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเรียกว่าสมบูรณ์เชื่อมโยงซึ่งกันและกันได้ทั้งพระ วินัยปิฎก สุตตันตปิฎกหรืออภิธรรมปิฎกโยมทั้งเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดของพระธรรมเทศนาเนี่ย สมบูรณ์ด้วยเหตุด้วยผลด้วยอรรถะด้วยพยัญชนะดีแล้วนะโยมนะ เราไม่ควรที่จะไปคิดเอา ปัญญา อันน้อยนิด ของเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับพระปัญญาของพระพุทธเจ้าเลยโยมถือว่าเป็นการกล่าวตู่พระพุทธเจ้านะเนี่ย ถ้าไม่สละคืนทิฏฐิ นั้นก็เที่ยงแท้ที่จะตกนรก ดูก่อนสารีบุตร เปรียบเหมือน ภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยศีล ถึงพร้อมด้วยสมาธิถึงพร้อมด้วยปัญญา พึงกระยิมอรหัตผลในปัจจุบันทีเดียวฉันใด ดูก่อนสารีบุตรเรากล่าว ข้ออุปมานี้ก็ฉันนั้น ผู้นั้นไม่ละวาจานั้นเสียไม่ละความคิดนั้นเสีย ไม่สละคืนทิฏฐินั้นเสียก็เที่ยงที่เที่ยงแท้ที่จะตกนรก ถ้าใครไม่เชื่อนรก ก็กล่าวตู่พระเจ้าไปเถอะนะไม่ว่าอะไรหรอกโยมนะ ดูก่อนสารีบุตร คติห้าประการเหล่านี้แล ห้าประการเป็นไฉน คือนรก กำเนิด เดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์ เทวดา นรกนี้เรียกว่านิริยคติโยม เดรัจฉานคือติรฉานคติ ปิติคติคือเปรตมนุษยคติ คือมนุษย์แล้วก็เทวคติ รวมเอาเทวดาแล้วก็พรหมด้วยเรียกว่าเทวคติคติแปลว่าที่ไปโยม ที่ไปเกิดไปเกิดเป็นสัตว์นรกเปรต หรือว่าเดรัจฉานไปเกิดเป็นมนุษย์หรือว่าไปเกิดเป็นเทวดานะคติแปลว่าที่ไป ดูก่อน สารีบุตร เราย่อมรู้ชัด ซึ่งนรก ทางยังสัตว์ให้ถึงนรก และปฏิปทาอันจะยังสัตว์ให้ถึงนรก อันหนึ่งสัตว์ผู้ดำเนินประการใด เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรกเราย่อมรู้ชัดซึ่งประการนั้นด้วย อืมเห็นไหมโยมนะ นรกนี้เป็นผลโยมเป็นผลที่เกิดจาก เหตุนะเหตุก็คือการกระทำด้วยกายวาจาใจนั่นเองนะก็ได้แก่ปฏิปทาคือข้อปฏิบัติ สัตว์ประเภทไหน สมาทานปฏิปทาหรือทำ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม อันจะเป็นเหตุ ให้ไปเกิดในนรกหลังแต่ตายแล้วเนี่ยพระองค์ก็ทรงรู้ชัดด้วยประการนั้นด้วยนะ รู้ชัด ผลที่เกิดจากเหตุ ว่าผลนี้เกิดมาจากเหตุอะไร รู้ชัด เหตุนี้ได้ว่าเหตุนี้จะทำให้เกิดผลอะไรโยม อันนี้ก็เรียกว่าเป็น ความรู้จริงของพระผู้มีพระเจ้าด้วยพระปัญญาญาณ ของพระองค์นะโยม ดูก่อนสารีบุตร เราย่อมรู้ชัดซึ่งกำเนิดเดรัจฉาน ทางยังสัตว์ให้ถึงกำเนิดเดรัจฉานปฏิปทาอันจะยังสัตว์ ให้ถึงกำเนิดเดรัจฉาน อันหนึ่งสัตว์ผู้ดำเนินประการใดเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกยาวเรา ย่อม อ่าพอไปเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงกำเนิดเดรัจฉานเราย่อมรู้ชัดซึ่งประการนั้นด้วย อันนี้ใครตายแล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยพระองค์ก็ทรงรู้นะว่าทำกรรมอะไร ในสูตรอื่นท่านจะบอกว่าบุคคลที่มาก ทำกรรมที่มากด้วย โทสะมักจะเกิดในนรกนะ ทำกรรมที่มากด้วยโมหะมักจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานโยมเนี่ยถ้าเรายัง มีอวิชชามีตัณหาอยู่ยังไม่ตรัสรู้อริยสัจสี่เนี่ยก็ต้องมีความโกรธ ทำให้ไปเกิดในนรกได้ซึ่งก็เป็นชาติปิทุกขาเหมือนกันโยมแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์นะ หรือมีความหลงไม่รู้ว่าอะไรบุญอะไรบาปบุญคุณพ่อแม่ที่ต่ำที่สูงควรไม่ควรเนี่ยด้วยโมหะก็จะไปเกิดเป็นสัตว์ เดรัจฉานซึ่งก็เป็นทุกข์เหมือนกัน ดูก่อนสารีบุตรเราย่อมรู้ชัดซึ่งเปรตวิสัย ทางไปสู่เปรตวิสัย และปฏิปทาอันจะยังสัตว์ให้ถึง เปรตวิสัย อนึ่งสัตว์ผู้ดำเนินประการใดเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงเปรตวิสัยเราย่อมรู้ชัดซึ่งประการนั้นด้วย ตรงนี้ท่านบอกในสูตรอื่นว่าบุคคลที่มากด้วยโลภะโยมทำกรรมที่มากด้วยโลภะ มักจะไปเกิดเป็นเปรตที่หิวโหยนะก็เป็นความทุกข์เพราะไม่รู้อริยสัจสี่นี่แหละโยมเนี่ย ชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์เดี๋ยวนรกทุกข์อย่างไร เดรัจฉานทุกข์อย่างไรเปรตทุกข์อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวญาติโยมค่อยฟังในสูตรอื่นๆนะโยมนะ ต่อมาโยมดูก่อนสารีบุตร เราย่อมรู้ชัดซึ่งเหล่ามนุษย์ ทางอันยังสัตว์ ให้ถึงมนุษยโลกและปฏิปทา อันจะยังสัตว์ให้ถึงมนุษยโลกอันหนึ่งสัตว์ ผู้ปฏิบัติ ประการใดเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมอุบัติในหมู่มนุษย์ เราย่อมรู้ชัดซึ่งประการนั้นด้วยอันนี้คือกรรมดีทั้งหลายโดยเฉพาะศีลห้านะโยมนะที่จะทำให้เกิดเป็น มนุษย์รอบใหม่เนี่ยญาติโยมก็ฟังไปแล้วนะในสูตร ก่อนๆโยงเอาเองก็แล้วกันโยมว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นอย่างไร วิบากกรรมอย่างไรทุกอย่างไรอะไรยังไงนะโยมนะ เราย่อมรู้ชัด ประการนั้นด้วยดูก่อนสารีบุตรเราย่อมรู้ชัดซึ่งเทวดาทั้งหลาย ทางอันยังสัตว์ให้ถึงเทวโลกและปฏิปทาอันจะยังสัตว์ ให้เข้าถึงเทวโลก อันหนึ่งสัตว์ผู้ปฏิบัติประการใดเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เราย่อมรู้ชัด ซึ่งประการนั้นด้วย อันนี้ก็คือว่า เป็นกรรมดีนะโยมนะจะเป็นกรรมดีคือทานก็ดี ศีลก็ดีภาวนาก็ดีเนี่ยหรือกรรมดีอื่นๆนะก็มีโอกาสที่จะให้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์โยม นะหรือว่าไปเกิดเป็นมนุษย์แต่มนุษย์นี่ ท่านจะเน้นเรื่องของศีลห้านะโยมนะ ศีลห้านี่จะยังบุคคลนั้นให้เข้าถึงความเป็นมนุษย์ได้เพราะว่ามนุษย์ ทุกวันนี้ที่เรามีชีวิตอยู่ที่เกิดมาด้วยอำนาจของศีลห้านะโยมนะศีลห้าที่บริบูรณ์โยม หมายถึงศีลห้าที่บริบูรณ์ ให้ผลก่อนตายนะก็จะมีโอกาสได้มาเป็น มนุษย์ส่วนเป็นมนุษย์แล้วจะมีลักษณะอย่างไรก็กรรมอื่นๆก็จะสนับสนุนนะเช่นเกิดมารวย เกิดมาจนเกิดมาสวยเกิดมาขี้เหร่เป็นต้นเกิดมาในตระกูลสูงเกิดมาในตระกูลต่ำเนี่ย กรรมอื่นๆก็จะช่วยสนับสนุน อันนี้ก็เป็นเรื่องกฎแห่งกรรมอาตมาก็จะไม่ลงรายละเอียดมากนัก แต่ว่าปฏิปทาที่จะให้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์หรือมนุษย์ เนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงรู้ เห็นแจ่มแจ้งชัดเจน ดูก่อนสารีบุตร เราย่อมรู้ชัด ซึ่งพระนิพพาน ทางอันยังสัตว์ให้ถึงพระนิพพานคือไม่ต้องเกิดณภพใดๆโยมนะ ไม่ต้องเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน หรือว่าไม่ต้องเป็นมนุษย์ไม่ต้องเป็นเทวดาโยม แล้วก็ไม่ต้องเป็นพรหมด้วยอันนี้หมายถึงที่เรียกว่าเทวคตินะ เทวคติเนี่ยจะรวมเอาเทวดาและพรหมนะ ปฏิปทาให้ถึงพระนิพพานเนี่ยทางอันยังสัตว์ ให้ถึงพระนิพพาน และปฏิปทาอันจะยังสัตว์ให้ถึงพระนิพพาน อันหนึ่งผู้ปฏิบัติประการใด เราอาย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้เพราะอาสวะ ทั้งหลายสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่เราย่อมรู้ชัดซึ่งประการนั้นด้วย สุดท้ายตอนสุดท้ายนี่ประทับใจมากโยมพระองค์ทรงรู้พระนิพพานนะ ว่าเป็นความดับ ดับการเกิดดับการถือปฏิสนธิ ดับ คติห้าดับกำเนิดสี่โยมคติห้ากำเนิดสี่เนี่ย โยมฟังมาตอนต้นเป็นเรื่องของวัฏฏะสงสารทั้งนั้นเลยนะ ตั้งแต่ที่โยมฟังมาใน กำเนิดสี่เกิดในครรภ์เกิดในไข่เกิดในเท่าใครน้ำปฏิกูลแล้วก็เกิดเป็นโอปาติกะ หรือคติห้าคือนรก ก็ดีดิรัจฉานก็ดีเปรตก็ดีมนุษย์ก็ดีเทวดาพรหมก็ดีเหล่านี้ล้วนแต่เป็นโลกิยะ เป็นวัฏฏะสงสารเป็นเรื่องของความทุกข์ทั้งนั้นเลย ทีนี้เมื่อพระองค์ทรงแสดงความทุกข์ ในการเวียนว่ายตายเกิด จบตรงนี้แล้วเนี่ยพระองค์ก็ได้ทรงตรัสถึงพระนิพพานนะโยมนะพระนิพพานคือความดับทุกข์ พระองค์ทรงรู้จักพระนิพพานด้วยคือความดับการเกิดแล้วก็ปฏิปทา อันเป็นข้อปฏิบัติที่จะยังสัตว์นั้นให้ถึงพระนิพพาน ก็คืออริยมรรค อันประกอบด้วยองค์แปดนั่นเองโยม นี้โยมฟังข้อความต่อ มานะ อุปมาข้อที่หนึ่งดูก่อนสารีบุตร เราย่อมกำหนด รู้ใจบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจอย่างนี้ว่าบุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้น ดำเนินอย่างนั้นและขึ้นสู่หนทางนั้น ไม่คือกรรมนั่นเองโยมทำกรรมอย่างไรนะ เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก จักเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรก โดยสมัยต่อมาเราย่อมเห็นบุคคลนั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก เข้าถึงแล้วซึ่งอบายทุกติวินิบาตนรกเสวยทุกขเวทนาอันแรงกล้า เผ็ดร้อนโดยส่วนเดียวเห็นไหมโยมนรกเนี่ยจะเผ็ดร้อนขนาดไหนโยมฟังดูเองก็ได้กันด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ เนี่ยใครไม่เชื่อว่านรกมีจริงก็กล่าวตู่พระพุทธเจ้าแล้วนะ คนที่ไม่เชื่อนรกนั่นแหละ จะต้องตกนรก เหมือนกับคนที่ไม่เชื่อว่าข้างหน้ามันมีเหวแล้วขับรถไปบุคคลนั้นแหละก็จะขับรถไปตกเหว แต่คนที่เชื่อว่าข้างหน้ามีเหวเนี่ยก็ระวังไม่ขับรถไปก็จะก็จะไม่ตกเหวโยม เหมือนคนที่ไม่เชื่อนรกเนี่ยก็ทำบาปทำกรรมเพราะไม่เชื่อว่านรกมีบุคคลในเพศนี้แหละจึงจะตกนรก ส่วนบุคคลที่เชื่อเรื่องนรกก็กลัวตกนรกก็ไม่ยอมทำบาปกรรมอันเป็นเหตุให้ตกนรกนะ ก็ไม่ต้องตกนรกโยม ตอนนี้นี่พระองค์ทรง กำหนดใจของคนบางคนที่ทำบาปทำกรรมนะ ปฏิบัติ อย่างไรที่จะเป็นหนทางให้เข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรกเนี่ยโดยเฉพาะนรกนะตรงนี้เนี่ย พอเขาตายจริงๆก็ไปเกิดในอบายคือไปเกิดในนรกนะโยมนะ ในอบายทุกติวินิบาตนรกเนี่ย เสวยทุกขเวทนาอันแรงกล้าเนี่ย พระองค์ก็ทรงเห็น ด้วยทิพยจักษุ อันบริสุทธิ์ล่วงจักษุมนุษย์หนึ่ง ดูก่อนสารีบุตร เปรียบเหมือนหลุมถ่านเพลิง ลึกยิ่งกว่าชั่วบุรุษ เต็มไปด้วยถ่านเพลิง ปราศจากเปลวปราศจากควันลำดับนั้นบุรุษผู้มีตัวอันความร้อนแผดเผาครอบงำเหน็ดเหนื่อยสะทกสะท้านหิวกระหาย มุ่งมาสู่หลุมถ่านเพลิงนั้นแหละ โดยบรรดาสายเดียว คือทางสายเดียวเดินตรงมาถึงอย่างไรก็ต้องตกลงไปในหลุมถ่านเพลิงนี้แน่นะ บุรุษผู้มีจักษุเห็นเขาแล้วพึงกล่าวอย่างนี้ว่าบุรุษผู้เจริญนี้ปฏิบัติอย่างนั้นคือเดินไปทางนั้นนะ ดำเนินอย่างนั้น ขึ้นสู่หนทางนั้นจักมาถึงหลุมถ่านเพลิงนี้ทีเดียว สมัยต่อมาบุรุษนั้น ขออภัยสมัยต่อมาบุรุษผู้มีจักษุนั้นพึงเห็นเขาตกลงในหลุมฐานเพลิงนั้น เสวยทุกขเวทนาอันแรงกล้าเผ็ดร้อนโดยส่วนเดียวแม้ฉันใด ดูก่อนสารีบุตร เราย่อมกำหนดรู้ใจบุคคลบางคนในโลกนี้ด้วยใจ ฉันนั้นเหมือนกันแลว่า บุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนั้น ดำเนินอย่างนั้นและขึ้นสู่หนทาง นั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก จักเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรก โดยสมัยต่อมาเราได้เห็นบุคคลนั้น เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก เข้าถึงแล้วซึ่งอบายทุกติวินิบาตนรก เสวยทุกขเวทนาอันแรงกล้าเผ็ดร้อนโดยส่วนเดียว ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ โยมเห็นแจ่มแจ้ง ชัดเจนเลยโยมนะเหมือนบุรุษที่มีตาดี มองเห็นคนคนนี้เดิน ตรงดิ่งไปซึ่งข้างหน้า มีหลุมฐานเพลิงเนี่ยเขาไม่หยุดเลยโยมเดินตรงดิ่งดุมดุมดุมไปเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะตกลงในหลุมฐานเพลิงนั้น และสุดท้ายเขาก็ตกลงไปในหลุมฐานเพลิงเสวยทุกขเวทนาอันกล้า นะสายตาของบุรุษผู้มีตาดีก็เห็นอย่างชัดเจนฉันใดนะ การที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงเห็น คนบางคนที่ ทำปฏิปทาเพื่อที่จะให้ไปเกิดในนรกเนี่ย พระองค์ก็ทรงเห็นชัดเจนคือเรื่อง ของกรรมนั่นเองนะกรรมที่จะเป็นเหตุให้ไปตกนรก อันนี้พอเขาตายแล้วก็ไปตกนรกจริงๆพระองค์ก็ทรงเห็นด้วยโยมด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ ล่วงจักษุของมนุษย์ธรรมดาที่จะมองเห็นได้ อันนี้แหละคือพระปัญญาญาณของพระพุทธเจ้าโยมที่ทรงเล็งเห็นโทษของการเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารว่าเป็นทุกข์อย่างไรบังคับบัญชาไม่ได้อย่างไรโยม ชาติปีทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ โยมฟังดูแล้วก็พิจารณาดูนะโยมนะว่า ถ้าเรายังเกิดอยู่เนี่ยเราก็อาจจะไปเกิดในนรก อีกในชาติใดชาติหนึ่งก็ได้ในอนาคตโยมถ้าเรายังไม่ ตรัสรู้อริยสัจสี่โยมฟังแล้วก็รีบเร่งขวนขวาย ศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะ เพื่อให้ได้ตรัสรู้อริยสัจสี่ จะได้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดโยม เอาละโยมวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยาย ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร